สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็พามาแนะนำนะครับ บ้านหรือตัวบ้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ของใครหลายคนที่อยากได้ไว้ ตอนเกษียณ บ้านหลังนี้นะครับ สามารถผ่อนได้นะครับ กู้ธนาคารมาแล้วก็ สามารถดำเนินการผ่อนได้นะครับ ถ้าใครมีเครดิตนะครับ ตัวบ้านนี้สร้างบนเนื้อที่ สองร้อยตารางวานะครับ หรือประมาณสองงานนะครับ ติดถนนสี่เลนนะครับ เส้นถนนมหาสารคามนะครับ ไปอำเภอเอ่อไปอำเภอโกสุมและ เข้าเขตจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตัวบ้านนี่ทำได้สวยมากนะครับ เป็นบ้านที่ออกแบบได้ดีนะครับ สร้างมูลค่าก็เยอะนะครับ ดู เราไปดูก่อนนะครับว่า พื้นตัวบ้านแล้วเป็นภายในบ้านเป็นยังไง ตามผมไปดูครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ข้างในบ้านนะครับ ตัวระเบียงข้างหน้านี่เป็นรั้วสแตนเลสนะครับ บ้านเป็นกระตัวกระจก เป็นการทำที่ดีที่ที่ เหมาะนะครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านไว้ใช้นะครับ ก็ตัวบ้านนี้ก็สร้าง นะครับ เสร็จใหม่ๆนะครับ อยู่อยู่ได้ไม่ไม่นานนะครับ ก็ถือว่าเป็น บ้านมือสองอยู่ ที่ดินตรงนี้นะครับ ราคาประเมินนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ ประเมินอยู่ที่ ไร่ละล้านสองนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะหลาย หลายตังค์อยู่ทีเดียวนะครับ ตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูตัวบ้าน นะครับ ตัวบ้านพื้นนะครับ จะออกเป็นทรงสไตล์ ต่างประเทศนะครับ สไตล์ต่างประเทศเลยแหละนะครับ ก็มี ถ้าซื้อในราคานะครับ สามล้านบาทนี้ได้เลยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเครื่อง ทำอาหารของ เอ่อชุดครัวนะครับ แบบสไตล์ต่างประเทศเลย นะครับ ได้หมดนะครับ ตู้เย็นได้ไหมครับ
ได้ครับไมโครเวฟสองตัวครับ
เอ่อไมโครเวฟอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับข้างใน อันนี้ก็ถือว่าตู้ไมโครเวฟก็น่าจะแพงอยู่เนาะ
ครับผม
เปิดยังไงล่ะ
ดึงลงมา
อ๋อเนี่ยอ๋อ นี่ครับไว้ย่างนะครับ เป็นตู้ไมโครเวฟ ส่วนตัว ตกแต่งได้สวยมากนะครับ ลูกค้า ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ
เตาก็มีทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้า
อ่าส่วนส่วนตัวเตาก็จะมีทั้งแก๊สทั้งไฟฟ้าอยู่ในนี่ได้หมดเลย นะครับ ห้องมีกี่ห้องครับพี่
อ่ามีสามห้องนอนครับ
อ่ามีสามห้องนอนอ่าพาผมไปชมหน่อย อันนี้จะเป็นห้องโถงนะครับ
ครับผมห้อง
ห้องโถง อันนี้ห้องนอนขนาดใหญ่ ห้องน้ำในตัวนะครับ
ครับผมพร้อมตู้เลยครับตู้เสื้อผ้า
พร้อมตู้เสื้อผ้า
พร้อมเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน
ตู้แอร์มีแอร์ด้วยนะครับตัวนี้ห้องอยู่หน้าบ้านนะครับ พี่เขาดูแลอยู่ตลอดนะครับส่วนห้องน้ำขออนุญาตนะครับเข้าไปดู
ครับผม
เออก็ถือว่าใหม่ๆเลยนะครับ ถือว่าใหม่ๆพร้อมใช้ได้เลยเข้าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ กระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวนะครับเข้ามาอยู่ได้เลยนี่ก็คือห้อง อ่าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับอ่าผมพาไปดู อีกสองห้อง
ครับผมห้องนี้เลยครับห้องนอนห้อง
ครับ อันนี้เป็นห้องเล็กใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นห้องเล็กสองมีห้องเล็กสองห้องห้องนอน
อ่าเป็นห้องเล็กนะครับตัวนี้ห้องเล็กก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับสำหรับมีใครมีลูกนะครับมีลูก ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยพัดลมด้วยแต่ยังไม่มีแอร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะครับเป็นห้องพระ หรือเราจะมาทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องอะไรก็ได้นะครับจะเป็นห้อง อ่ากว้างประมาณสองเมตรใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณสองเมตรส่วนตัวนี้นะครับเป็นห้องนอน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ห้องกว้างอยู่ประมาณ สามเมตรห้าสิบได้ ได้ไหมประมาณนี้
สี่ครับ
เออประมาณประมาณสี่เมตรเออโอเค
สี่เมตรเพราะเนื้อที่ใช้งานสองร้อยตารางวา
เออสองร้อยตารางวาเดี๋ยวนะตัวนี้ปึ๊บ กระเบื้อง กะประมาณเอาแล้วมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ได้เหมือนกัน ยังไม่ได้ สกปรกยังไม่อะไรเลยครับคนอยู่นี่อยู่ไม่ได้นานนะครับอยู่แกอยู่ไม่นานนะครับแกก็ อยากจะขายนะครับไปอยู่ที่อื่นนะครับตอนนี้บ้านหลังนี้ยังไม่มีการทรุดโทรมใครได้ไปก็ถือว่าบ้านใหม่เลยแหละครับเข้าอยู่ได้เลยมาไปดูหลังบ้านครับ
อ่าให้ชมครัวไทยหลังบ้าน
ครัวไทยอันนี้ครัวเมืองนอกนะครับ
อ่าครัวฝรั่งครับ
พี่เขาพาไปชมนะครับ ตัวนี้ก็คือ
ตรงนี้จะเป็นเครื่องซักผ้าแต่ว่าเครื่องซักผ้าเจ้าของเอาไป
ครับ แต่ อ่าแต่ก่อนเป็นเครื่องซักผ้านะครับน้ำน้ำไฟสบายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นครัวไทยนะครับซึ่งเก็บออกไปแล้วบางส่วนนะครับ
มีเตาแก๊สให้อยู่
อ่าก็มีเตาแก๊สเหลือไว้อยู่นะครับส่วน ที่ล้างจาน
ทิ้ง
ซิงค์ล้างล้างจานล้างมือนะครับมี ภายนอกนะครับภายนอกก็เทคอนกรีตนี้ยาวเลยนะครับ ถึงฝั่งนู้นนะครับใกล้กันก็จะเป็นเต็นท์รถยนต์มือสองแล้วกับ ปะเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ เรามาดูฝั่งนี้ด้านรอบรอบนะครับ อืม ก็จะมีแท้งน้ำ นะครับ มีปั๊มน้ำมีแอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับคือห้องใหญ่ อ่า แอร์อยู่หนึ่งตัวแล้วห้องใหญ่
พร้อมกล้องวงจรปิดรอบบ้าน
อ่าตอนนี้ก็มีกล้องวงจรปิดรอบบ้านด้วยนะครับได้ไปเลยแล้วก็ขอ password กับเจ้าของได้เลยนะครับราคานะครับ อยู่ที่สามล้านบาท นะครับ ผมว่าคุ้มนะครับประเมินได้สามล้านกว่าแน่นอน
ติดโคมไฟแสงสว่างรอบบ้านครับกลางคืนไม่มืด
อ่าติด กลางคืนก็ไม่มืดนะครับก็ไม่ไกลอยู่บ้านคนนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านคนอยู่ ใช่ครับติดถนนเส้นดำ ก็ถือว่าคุ้มนะครับเนื้อที่ไปถึงนู่นนะครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับแค่สองงานแค่ตรงปูนนี่ครับ
ตรงปูนนี่เหรออ๋อ
ครับผม
ขออภัยครับนี่ตรงปูนนี่ตรงไปใช่ป่ะ
ใช่ครับรอบตรง
อ่ะอันนั้นของอีกเจ้าหนึ่ง
อ่านั่นของน้อง
อ๋อ ก็อยู่ตรงเส้นปูนนี่ครับเนื้อที่ประมาณ สองงานนะครับ ข้างหน้านี่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับ แค่ตรงปูนสองงาน
อ๋อเจ้า อ๋อเอาเอาแล้วแล้วแล้วที่ข้างหน้านี่เลย
ของของเจ้านี้
อ๋อจะได้เฉพาะถนนเข้ามา
ใช่ครับผม เนื้อที่อยู่อาศัยสองงาน
อ๋อ ส่วนแปลงนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเป็นน้องสาว แต่ทีนี้จะได้คือถนนเข้ามา
ครับผม มีทางเข้าทางออกพร้อม
ข้าง อ่า แต่ไม่ได้ติดถนนข้างหน้า
ใช่ มีติดแค่ทางออกอย่างเดียวครับไม่ไม่ไม่
อ๋อติดแค่ทางออกนะครับ
มีแค่ทางออก
ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับศูนย์เก้าห้า สองหนึ่งหก หกหกห้าสี่นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใครที่อยากจะเอาไป เข้าธนาคารนะครับหรือ สอบถามการประเมินนะครับก็สอบถามเข้ามาได้ก่อนได้นะครับ ก็นี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยแหละครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ที่จังหวัดมหาสารคามและสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับว่า ออยู่ตรงไหนนะครับอยากอยากดูบ้านก็ติดต่อผมเข้ามานะครับบ้านนี้หลังใหญ่นะครับ ถือว่าคุ้ม นะครับ ห่างจากตัวเมืองจังหวัดมหาสารคามก็ประมาณ เอ่อ สิบกิโลได้นะครับตัวเมืองมาถึงนี่ สิบกิโลก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ตัวบ้านนี้พร้อมอยู่เลยนะครับไฟฟ้ามาถึงเรียบร้อยนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นเต็นท์รถนะครับ เนื้อที่ก็จะมีประมาณที่เส้นถนนทางเข้านะครับ ทางเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับบริเวณบ้าน ในเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับผมจะปักหมุดลง ให้กับท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้บ้านนะครับ ไว้เป็นที่พักนะครับ ก่อนเกษียณนะครับผ่อนง่ายๆสบายนะครับกับธนาคาร เดี๋ยวค่อยปรึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้าห้า สองหนึ่งหก หกหกห้าสี่ คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าไปบ้านที่ไหน ผมจะรีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ถ้าอยากได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ลาไปก่อนจากคลิปนี้สวัสดีครับ